สวัสดีครับ ก็พามาพบกับตัว Nokia Lumia 925 กับแนะนำการใช้งานนะครับ ตัว Nokia Smart Camera นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูอึ๊บอึ๊บ มาแล้ว Nokia Smart Camera นะครับ ตอนนี้อัปเดตเวอร์ชันแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนะครับ ถ้าเป็นคลิปก่อนหน้านี้ ก็จะเห็นว่า Nokia Smart Camera เปลี่ยนไปนะครับนิดหนึ่งก็คือจะมีตัวนี้ สามารถดูเข้าไปดูในอัลบั้มรูปได้เลย ตัวนี้ เข้าไปดูในอัลบั้มรูปนะครับ สามารถเปลี่ยน อันนี้เป็นรูปสุดท้ายนะครับเห็นว่า ปึ๊บ เข้าไปดูเลือก อัลบั้มรูปก็ได้ เห็นว่าอันนี้เป็นรูปสุดท้ายนะครับที่ต้องการใช้งาน เลือกกลับไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา มีรีวิวหรือเปล่า มี Set Camera Button ได้ Tutorial นะครับ Tutorial ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ตัว วันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือตัว Motion Focus นั่นเองนะครับ ลองดูว่า ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ Motion Focus คืออันนี้เนี่ยเอง ที่เหลือก็จะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 5 แบบด้วยกัน Remove Object นะครับ เสร็จเรียบร้อย go ก็ผมได้ภาพมาแล้วนะครับ แต่ผมขออนุญาตเข้าไปที่อัลบั้ม ที่จะทำ Motion Focus เลยแล้วกัน ผมขอเข้าไปที่ Photo นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Photo อยู่ไหน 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 อยู่นี่ โอเค ก็เข้าไปที่ Camera Roll อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เลือกภาพไหนดี เอาภาพไหนก็ได้นะครับที่จะเบลอ เราเอาภาพ เช่นภาพนี้ นะครับเห็นว่า เป็น Nokia Smart Cam นะครับ Smart Camera ก็เปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมาแล้ว เปิดขึ้นมาตัวแอปก็จะ นี่ครับมันจะมี Best Shot นะครับ Action Shot นี่ครับ Motion Focus และ Change Face สุดท้าย Remove Object Remove Moving Object นะครับ เราก็จะมา ลองดูที่ตัว Motion Focus นะครับ Motion Focus ตัวนี้ สามารถเลือกวัตถุได้นะครับ เห็นว่า เราถ่าย 10 action ด้วยกันนะครับสำหรับ Nokia Smart Camera เรา ถ่ายภาพทั้งหมดได้ 10 action เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเลือกภาพต้นแบบได้ จะเป็นภาพต้นแบบแบบไหน ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันจะไม่ค่อยชัดจะเห็นไหมครับ เพราะว่าน้องเขาจะอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเป็นภาพแรกครับ แล้วก็เลื่อนเป็นภาพแรกนะก็เป็นภาพนี้นะครับ แต่อาจจะยังมีเบลอๆอยู่บ้าง แล้วก็สามารถที่จะเลือกตัว ฟังก์ชันเบลอได้นะครับ จะเบลอมาก อันนี้ low อ่ะ low ละ มันจะขึ้นตัว low ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ภาพจะเปลี่ยนเป็นเบลอน้อยลงนะครับ ถ้าเบลอมากขึ้นปุ๊บ เราจะเห็นว่าเราจะโฟกัส น้องคนนี้นะครับ เห็นชัดเจนมากขึ้น ก็จะได้ภาพที่ แตกต่างจากใครนะ กด save เรียบร้อยแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะครับ save ปุ๊บ และแชร์ได้ทันที นี่เอง ก็แชร์ผ่าน Twitter Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็พิมพ์ไป แล้วก็เราก็กด ปุ๊บ ต้องการเก็บ Twitter Photo ลง Sky ได้ไหม โอเคแน่นอน เดี๋ยวเฟือพื้นที่เยอะแยะนะครับ แค่นี้เองก็รอปุ๊บ ไปละ เสร็จเรียบร้อย โพสต์เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะได้ภาพ ไปโชว์เพื่อนๆนะครับบนโซเชียลได้ Capture by Nokia Smart Cam มีอะไรอีก เอาเด็กคนนี้ละกัน ลองเบลอดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง คงมาใช้ Action Shot นะครับ ตรงสีดำๆนี่คือมันกำลัง process อยู่ครับ พอ process เสร็จมันก็จะเป็นสี ภาพสีขาว motion focus จะลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะเห็นว่า ภาพนั้น ไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่เพราะว่า มีการโฟกัสหน้าใกล้ๆนะครับแต่ผมเปลี่ยนภาพอื่นดีกว่า ก็จะเป็นตัวอย่างภาพที่ motion focus อาจจะไม่ค่อย work นะครับ ไปภาพที่มีกลางวัน อันนี้คือถ่ายกลางคืน low light แบบ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยนะครับ แต่ว่าก็ได้ ภาพที่ค่อนข้าง เด็ดเลยทีเดียว เอาภาพ ไหนดีผมทำ motion แล้วทำภาพนี้ ก็ได้ เอาอันนี้เป็น Smart Shoot ก็คือไม่สามารถทำได้นะครับ นี่เป็น Smart Shoot เห็นว่าข้างหลัง Smart Cam ตัวนี้ก็ได้ครับ เข้าไปนะครับเลือก จะ process ภาพอยู่นะครับ ปุ๊บ Action Shot ที่เราเคยอธิบายไปแล้วนะครับ Motion Focus ภาพนี้ น่าสนใจดีนะครับ ดูจาก Object ที่มีอยู่3ตัวนะครับ อ๋อมีเด้ง notification มาซะอย่างนั้น นี่ครับ เราก็ลองดู low เราสามารถที่จะเลือกภาพ ได้นะจะเห็นว่า เป็นแบบไหน ก็ได้นะ อึ๊บอึ๊บจะมีเด็ก2คนก็ได้ครับ เห็นว่าตอนแรก Object จะมี3คนที่มีเด็ก ขี่จักรยานผ่านไปนะครับ เห็นว่าเด็กผู้หญิง ก็อาจจะไม่ชัดเราเอา2คนที่เป็นเด็กๆขี่จักรยานด้วยกัน นี่อาจจะชัด เบลอเยอะๆเลยครับ ครับก็ได้ละภาพที่เราต้องการก็กดเซฟแน่นอนเหมือนเดิมครับ และจะแชร์หรือไม่ก็แล้วแต่เราอันนี้คือก็เก็บลงในตัว Nokia Lumia 925 เรียบร้อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าหากเราอยากจะขึ้นมาแก้ไขนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดิมนะครับ สมมุติว่าเรากด back ไปแล้ว สมมติว่าเราไปเปิดดูภาพอื่นเราอยากภาพแก้ไขภาพนะครับ ก็เข้าไปที่ Nokia Smart Cam แก้ไขภาพได้วิธีเดิมเลยนะครับ ง่ายมาก สำหรับการ ทำตัว motion focus นะครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจน่าใช้งานแล้วก็ภาพไม่เหมือนใครนะครับ ทำให้วัตถุโดดเด่นขึ้นมาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นภาพคนหรือว่าสิ่งของก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นการใช้งาน แนะนำการใช้งานคร่าวๆนะครับ ก็จริงก็เป็นภาพรวมทั้งหมดแล้วล่ะสำหรับตัว Nokia Smart Camera นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ไว้ชมใน คลิปถัดๆไป สวัสดีครับ